เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้ง Auto tool zero ให้ดูกันนะครับ ปกติเครื่องตัว ซี เอ็น ซี สามศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยก็จะมีตัว โป๊บมาให้นะครับ Auto tool zero เราก็ทำการต่อ เข้ากับตัวกล่องเครื่อง เอ่อ ทางด้านหลังนะครับ จะเป็นตัว Tool Setting นะฮะ ตัว Port Tool Setting หลังจากที่เรา ต่อตัวโป๊บเข้าไปกับกล่องเครื่องแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็มา เอ่อ enable ที่โปรแกรมนะครับ ที่เราใช้งานก็จะเป็นตัว ซี เอ็น ซี ยู เอส บี Controller นะครับ เอ่อ เข้าไปเซตที่ตัวไฟล์นะ เมนูไฟล์ เข้าไปที่ Setting นะครับ เสร็จแล้วไปที่ตัว Tool Sensor นะฮะ แล้วก็คลิก Enable ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะต้องทำการวัดตัวโป๊บเรานะฮะ มาใส่ที่ตรงตัวตัว High เนี่ยว่ามัน มันสูงกี่มิลนะฮะ ตัว สูงของตัวโป๊บก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ทำการวัด ว่ามันหนาทั้งหมดกี่มิล อันนี้ผมวัดมาแล้วนะฮะ มันหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะฮะ ผมก็จะใส่เข้าไปที่ตัว High นะครับ เอ่อ ยี่สิบ มิล ยี่สิบ หลังจาก ยี่สิบ แล้วเราก็ตัว Enable ต้องติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกนะฮะ เสร็จแล้วกดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็ลอง ที่ ที่ด้านซ้ายของ ของโปรแกรมนะฮะ ไอตัวที่ขึ้นเป็นสีเทาเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสี ขึ้นมาให้เราใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้เราลอง เทสดูคร่าวๆนะครับว่า มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ลอง เทสวิธี เอ่อ เลื่อนตัวแกน Z ขึ้นไปนะฮะ ขยับแกน Z ขึ้นไป โอเค เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ ลองกด ตัว ตัวปุ่มตัวนี้นะฮะ ปุ่มตัว offset เอ่อ measure offset Z นะครับ แล้วว่ามันทำงานหรือเปล่า เอ่อ หลังจากกดแล้วเนี่ยให้เราใช้ตัว ขั้วบวกสีแดงเนี่ยนะครับ ครีมคีบสีแดงเนี่ยเป็นขั้วบวก เอ่อ แตะกับขั้วลบดูว่า เอ่อ ตัว แกน Z มันจะหยุดหรือเปล่านะครับ เราลองเทสดู ตอนนี้เราเทสแบบยังไม่ต้องไปจับที่ตัว ของจริงนะฮะ ลองเทสว่ามันจะหยุดหรือเปล่านะครับ เราก็ลองกดปุ่ม ปุ่ม Z ดูนะครับ พอมันวิ่งลงมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลองแตะ ปรากฏว่ามันมันหยุดนะฮะแต่ว่าโอเคที่เราเปิดมันใช้งานได้ละ โอเคหลังจากที่ มันทำงานได้แล้วเนี่ยเราก็จะลอง เอ่อจะลองเซต ว่ามันว่ามันลงไปชนที่ผิวชิ้นงานเป็นค่าศูนย์หรือเปล่านะครับ วิธีใช้งานก็คือเราจะใช้อยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มคือปุ่มตัว ตัว Z ตัวนี้กับปุ่มตัว บวกสีเขียวตัวนี้นะครับ จะเป็นบวกเอ่อ go to go to zero นะครับ โอเค เราก็ ลอง ขยับแกน Z ขึ้นไปใหม่นะครับ ขยับแกน Z ขึ้นไปแล้ว move เอ่อ move หา โอเค สมมติว่าชิ้นงานเราความสูง เป็นระดับเท่านี้นะครับ เรายกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ค่าศูนย์จะอยู่ที่ผิวของชิ้นงานตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองเซตค่า ให้มันนะครับ ตั้งให้มัน นี่ผมจะยังไม่ใส่ตัวดอกกัดเข้าไปนะฮะ จะใช้วิธี คีบแตะเอาที่ตัวโคนมันนะครับ ทีนี้เราก็ลองกดปุ่ม ปุ่มตัว ตัว Z offset นะฮะ พอกับตัว ขั้วบวกเราจะต้องแตะ แตะไว้ที่ตัว ตัวนี้นะครับ แตะไว้ที่ตัว ถ้าเกิดเป็นตัว ดอกเราก็คีบไว้ที่ที่ตัวดอกมันนะฮะ โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ดอกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองแตะดู โอเค หลังจากที่มันแตะตัวผิว ของตัว tool แล้วนะฮะ มันก็จะขยับขึ้นไป ทีนี้ ชิ้นงานเราเนี่ยมันจะวางอยู่ด้านในนะครับ เราระดับศูนย์ก็คืออยู่อยู่อยู่เท่ากับตัวตัวแผ่นที่เราใช้วางทดสอบนี้นะฮะ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ ว่าว่าแผ่นชิ้นงานเราสูงเท่านี้นะครับ หลังจากที่เรากดตัว Z แล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีส้มนะฮะที่ปุ่ม Z ให้กดมันอีกทีหนึ่งนะครับ พอกดอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ตัว go to zero นะครับ ก็คือตัวสีเขียวบวก พอกดไปแล้วเนี่ย ไอตัว เครื่องมันก็จะวิ่งไปสู่ตำแหน่งชิ้นงานที่เราวางไว้นะฮะ ที่ ผิวของชิ้นงานก็จะอยู่ประมาณความสูงเท่านี้นะครับ มันก็จะลงไปพอดีกับตัวผิวแล้วก็หยุด แล้วค่า x y z ก็จะเป็นค่า ศูนย์ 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 หมดเลยนะฮะ อันนี้คือเป็นการเซตค่า zero โดยใช้ตัวโป๊บนะครับ ก็ขอแค่นี้ละกันครับคลิปนี้ ถ้าเกิดอชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ